เรื่องแต่ต้องแต่ก่อนมันหลายแต่ก่อนที่มันหลายตัวคนแพงหลายเช่นพ่อใหญ่เฮาเนี่ย พ่อใหญ่เฮาเลยอันที่ก่อนสองสามคน แต่ที่แต่ก่อนคนจะได้ถือตัวนี้มามันเริ่มแรกเริ่มที่ แต่ว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาน่ะเว้าให้ฟัง
ครับ
เว้าให้ฟังตั้งตัวใดเส้นคนมาแล้วแหละมันนั่นก็มั่งพอมันต่อมาเรื่องมันมันนี่ก็ต่อมาแล้วก็มันเป็นคนเฒ่าก็เลยเว้าให้ต่อลูกหลานฟังลูกหลานก็เลยเฒ่าไปก็ต่อเว้าต่อลูกหลานนั่นฟังนี่มันหลายๆตัวคนเส้นคนก็จะได้เอาเริ่มพ่อแม่ขึ้นมานี่
ครับ
ตั้งแต่ที่ เริ่มออกมาในเวียด มาจากเวียง
โอ
เอ้
เวียงจันทน์เนาะ
มาจากเวียง
ครับ
บ้านเปาะกับบ้านเขียวเก่านั่นออกมาพร้อมกัน มาอยู่ไผอยู่มัน แล้วก็มาขามโน่นหน่วยนี่ดงหน่วยนี่ นี่
ลงมานี่
นี่ดงพญาไพดงเมืองนี่แหละ
อยู่บ้านหนองผือนี่บ่
บ่มันตำบลเขียวนี่แหละ
อ๋อ
ตำบลเขียวดงเมืองนี่แหละตะกี้ ป่านนี้ก็เลยโน่นหน่วยนี่นั่น คนความมากับบ่ได้ไปความกายกับบ่ได้ คนได้เจ็บได้ป่วยได้ไข้ได้หนาวแต่กี้มันบ่มีหมอ
ครับ
หมอยาก็มีหน่อย
ครับ
ป่านนี้ก็เลย เอาชื่อพ่อใหญ่ระหว่างประสานพ่อใหญ่ชุ่มยอด
ครับ
เริ่มแรกเริ่มที่ หาโน่นโน่นนี่เอาลูกน้องมานำ เอามาก็มาก็บ่ม่มโนนบ่ม่มดง ยังแต่เราป่านนี้น้องก็ตายน้องก็เจ็บน้องก็ตายตายตายไปลำทางก็มี
ครับ
แล้วไปมาก็ผู้ครูบาอาจารย์นั่นเราก็เลยได้วิชาอาคมตัวหนึ่งตั้งแต่พ่อแต่แม่แต่เก่าแต่แก่
ครับ
เลยเอาวิชาอาคมตัวนี้ พาลูกพาหลานพาหมู่พาพวกมาความมายามหมู่บ้านเขียวเก่านี่
โอ้
เริ่มมันนี่บ้านเขียวเก่านี่
ครับครับ
จนบ้านเขียวก็ได้ห้างแต่กี้พี่น้องเพิ่นอยู่บ้านเขียวเก่ากับคนบ้านเปาะ เขาวันเปาะนี่เจอเขาเชียงยอด
ครับ
พ่อใหญ่ชวนแล้วเราว่าตั้งพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาเลยเพิ่นว่าเฮาตั้ง
เป็นร้อยกว่าปีแล้วมั้งเรื่องราวนี่ร้อยกว่าเกือบ200แล้วเนาะ
โว้ยมันเข้ากว่านั่นแหละเฮาก็สิได้เข้า90แล้วพ่อแม่ใหญ่แม่ใหญ่เขาบอกนั่นเป็นร้อยเลย200 500ก็จักสิตัวมันบ่ตัวคือหมู่โตมาถามเฮาเฮาก็เป็นพ่อเฒ่าเฮาก็ไปฟังแล้วก็ไปเว่าให้ลูกหลานฟังได้อีกแล้วโตก็เฒ่าไปอีกเหมือนนั่นก็เฒ่าไปอีก
ครับครับ ครับครับ ครับครับ
เป็นพ่อใหญ่ไปอีก
ครับ
นี่แหละเอาตัวนี้วิชาอาคมตัวนี้มา ได้คอยไปมากก็เลยมาปินไปปัวก็ใช้วิชาอาคมเวทมนต์กลไกก็เอาตัวนี้แหละ
โอ้
คือว่าอ้อตัวนี้อ้อพระเจ้า90,000พระคาถามันมีอยู่ละ วิชาอาคมมันมีแต่ว่าพาหลงพาโน่นนี่ไปบ่ม่มบ่บ่เวียด
ครับ ครับ โอ้ครับ
นี่ล่ะเฮาให้พวกเด็กน้อยที่มามันหาเฮาก็ให้ไปตัวนี้แหละ
โอ้ครับ
นี่แหละพอจะได้ติดต่อนอเรื่องกันมาก็เลยมันเอาตัวนี้แหละมาเป็น
ความเว้าความจามันก็อยู่ในนี้แหละ
แล้วเอาลูกเอาหลาน เลยได้ เอาตัวนี้ต่อนอเรื่องมาเรื่อย
ในโม่นี่นะ
ไปปิ่นไปปัวคนแต่เฮาทุกมือตามพวกมูได้จังได้ แต่เอาไปปัวคนเนี่ยอยู่บุรีรัมย์อยู่บุรีรัมย์กับไปปัวคนไปตามพวกมูนี่ก็ได้พาไป
ไปเป็นเดือนไปทาง
เออ
โอ
บุรีรัมย์
เออ้
ออกนอกพื้นที่ออก
ไปเป็นเดือน
เออ
ต่างจังหวัดเลยเนาะ
พ่อแม่นี่ไป
เออ
แต่ว่าเรื่องเล่าวที่คุณตาเล่าให้ฟังนี่คือว่าเรื่องเล่าวเกิดขึ้นในตำบลเสียวเลยเพราะว่าตั้งแต่พ่อแต่แม่อ้อนี่เกิดขึ้นอยู่นี่เลย
อืมเออ เออ
เพราะว่าเพิ่นต้นตระกูลของคุณตานี่ผมเข้าใจจังซี่เนาะมาจากเวียง
เออ นี่แหละ เออ เออ
แล้วก็มา
นั่นแหละ
หาหมองอยู่ล่ะแต่ความโน่นหน่วยนี่บ่ได้
เออมาหาเจ้า นั่นแหละ
ก็เลยเกิดเรื่องปาฏิหาริย์นี่ขึ้นมาว่าเฮ็ดจังไดมันจังสิท่วมสิเศร้าเพิ่นได้วิชาอาคมแล้วก็มาพัวลูกพัวหลานเก่าอยู่ปัจจุบันนี่เนาะ
เออ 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 เออ
แต่ว่าเป็นเรื่องเก่าแก่แล้วก็เป็นเรื่องจริงที่คุณตาได้
อืม
ติดมา
เออ
ประสบมา
แล้วว่าติดมาล่ำ
จากรุ่นสู่รุ่นแล้วก็มาถึงคุณตาเล่าให้ฟังว่าอ้อหน่วย
เชื่อ
เออ
นี่
ก็
ก็ยังมีจริงอยู่ปัจจุบันนี้อยู่
เออ เออมีอยู่น้ำนู่นนั่นนี่หัก
แล้วบ้านเสียวเก่านี่ก็ยังมีจริงอยู่
เออมีจริงมันนั่งห้างแล้วอ้าวแล้ว
ครับ โอ
ในวัด
้
เออเป็นห้างแล้วมาอยู่บ้านเปียวมาตั้งบ้านเปียวอยู่นี่แหละ
ครับ ครับก็ย้ายไปย้ายขวบไปพุ่นเนาะ
เออ เออนี่ง่ายความโดนแล้วเนี่ยกับบ้านเปาะบนง่ายอยู่บ้าน้เปาะกับบ้านเปียวเก่ามาพร้อมกัน
ขวบไปอีกฝั่งทางหนึ่ง โอ โอ้ครับ
อืม
โอ้นี่เป็นคุณตาเล่าให้ฟังนี่คือสมบัติของล้ำค่าของมรดก
เออ
ของลูกหลานสิได้ฟังต่อไปเพราะว่าผมได้บันทึกเรื่องเล่าไว้
เออ เออ
แล้วก็เป็น อย่างน่ะคล้ายๆว่ามรดกของตำบลเสียวคือกันเลยครับเพราะว่ามันเกิด
เออนั่นแหละ
เรื่องแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นความเชื่อสมัยก่อนคนเฮาเอาที่เพิงทางใจแล้วก็ทางกายนำ
เอออืม นั่นแหละ
เพราะว่าเจ็บป่วย
เออ
บ่เศร้าแล้วก็ได้มาเพิงตัวนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆปัจจุบันนี้ก็ยังดำรงนับถือกันอยู่
แล้วบัดนี้
ไปเบิ่งหม้อเบิ่งหยังเขาก็ว่าติดพ่อติดแม่
ก็ เราที่เป็นหัวหน้าหัวตาเขาเราว่า
ติดพ่อติดแม่แล้วก็ติดมาล่ำแล้วจังว่าติดต่อ
ท่านชาตรงนู้นอย่างนี้เราก็ไข่เราจนเนี่ยเราก็เก็บเอาห้างยาน้ำโน้นน้ำดงน้ำปลานั่นมาให้กิน
มา
ครับ
แล้วปัวให้กินก็เท่าจนมันเป็นอันนี้กัน
ครับ ครับผมเดี๋ยวนี้โน่นนั้นยังเป็นป่าอยู่บ่ครับ
เออ ยังเป็นป่าอยู่หากแต่ว่ามันก็ห่างไปนั่นแน่แน่แหละเออ
ห่างแน่แต่ว่ามันก็ยังมีตำนานอยู่
เออ
ตำนานเรื่องเล่าของผู้เฒ่าแต่กี้
เออ
ยังสืบทอดมาให้ลูกให้หลานรุ่นคุณตายังได้เล่าสู่หลานฟังอยู่เนาะ
อืม เออเออ เออนั่นแหละล่ะ
โอ้ครับผมนี่คือ
นี่แหละพ่อใหญ่เขาบอกให้ฟังพ่อใหญ่เขาจักเท่าไหร่เส้นคนแล้วพ่อใหญ่นั่นก็บอกให้ฟังพ่อใหญ่นี่ก็บอกให้ฟังแล้วก็ถือความหม้อความเบิ่งแย่งเนี่ยเอาวิชาอาคมตั้งแต่พ่อแต่แม่แต่เฒ่าแต่แก่มา ก็เลยได้เอาตัวนี้แหละมาเพื่อมาพันเราเต้าตัวมือนี่
ครับ ครับผมอ้าว
ไปปินไปปัวคนก็ได้วิชาอาคมตัวนี้แหละไปปัว เออผู้บ่ฮู้ก็บ่ฮู้
ไปปัวก็จังว่า อ้อมาล่ำอยากมาอยู่นำ
โอ
แล้วก็จังได้เอามาลง
้ ครับ
ลงแล้วนี่จังมีรุ่นลูกรุ่นหลาน
ครับ
นี่มันบ่ฮู้บ่ทันฮู้หยังบ่ได้บ่ทันฮู้เลย
ต่อกันนะ
ถือว่าเป็นอ่อยอดถ้ำแล้วก็มีเรื่องเล่าแล้วก็มีประสบการณ์แล้วก็มีเหตุการณ์ใน
เออ
แมน
สถานที่จริง
เออ
ที่มาให้ลูกหลานได้นับถือ
แมน
เออเออ
ปัจจุบันนี้คือบ้านหนองผือแล้วก็มี
เออ อืม
แมน
เรื่องเล่าเกี่ยวกับโน่นที่คุณตาเล่าให้ฟังคือมีหลักฐานเบิดทุกอย่าง
เออเออ เออ
ที่เก็บไว้ในคุณตาแล้วก็ถ่ายทอดให้ลูกหลานฟัง
เออ
ต้องขอขอบคุณ
นั่นแหละล่ะ
คุณตาครับที่ถ่ายทอดเรื่องราวให้ฟังและเป็นประสบการณ์
เออ เออ
เป็นมรดกนอกถือว่ามรดกของ
มรดกนี่แหละ
แมน
รุ่นเด็กน้อยรุ่นใหม่ที่ได้ฟังคุณตา ถ่ายทอดต่อไปว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจังไดเป็นมาจังไดจังไดเฮ็ด
เออ เออเออ
เป็นความเชื่อปัจจุบันนี้ถึงปัจจุบันนี้จังไดสืบทอดกันมาปัจจุบันนี้ครับผม
อืม เออ เออ
ก็มีวิชาเป่า
เออดีละ
มีวิชาร่ำมีวิชาเป่า
ดีเอ้ยนี่ล่ะ พากันสืบต่อไปนั่นแหละเพราะว่าหากขั้นมันสืบไปเรื่อยๆไปมันก็ หากมันหลายจากนั้นจริงๆมันบ่มีคนหูมีแต่คนฟ้อนกับเต้นเพราะว่าของ
ฮู้อยู่แต่ว่าออกมาเป็นเรื่องเล่าบ่ได้ครับเพราะว่าออกมาเป็นเรื่องเล่าคือคุณตาบอกบ่ได้
มัน นะ เออ
คือจำอยู่แต่ว่าคันสิว่าแปลว่าให้จำแม่นคือคุณตาเนี่ยบ่ค่อยมี
เออ อืมอืม
ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจากมหาท้องถิ่นของเฮานี่มันเป็นจังไดตัวนี้มันเกิดอยู่นี่เลยเกิดอยู่นี่หมายความว่าโน่นก็อีดี
เออ เออ เออ
วันนี้ความเชื่อที่ว่าเจ็บป่วยปวดม่วนบ่ได้มันก็เป็น
เออเออ
อีดีนะครับ
ภาษาพ่อใหญ่ทวดเขาว่าฟังจักเขาได้เส้นคนภาษาแม่ใหญ่เขาได้ว่าฟังนี่เออ
บ่มันเป็นต้นตำรับที่ว่าถามมาจากเวียงจันทน์แต่กี้มันก็บ่มีประเทศ
เออมันข้ามมาจากเวียงจันทน์มา
ตอนโอ
มัน
เออ
้
หลายนะ
ครับครับ
คือบ้านเสียว
โอ
ก็จะเอามาหมดบ่มีบอนอยู่
้ โอ้ครับ
จังซี่ก็เลยแยก
แยกออกไปปกครองกัน
จ้าแยก
โอ
ทั้งนี้ก็คือบ้านนี่จังซี่นะ
้ ครับ ครับครับผม
ปกครองไผปกครองมัน
ครับโอ้ครับ
จังซั่น
ได้เรื่องราวดีอยู่มีคุณตาให้เว้าให้ฟัง
อืม อันนี้คันต้านี่ไปแล้วก็สืบทอดไว้ให้ลูกให้หลานต่อจังซี่
ครับแต่รุ่นสู่รุ่นอันนี้รุ่นใหม่ๆมีบ่30 20มีบ่ที่ว่ารับต่อจากพ่อจากแม่มีบ่
นะ มี
เด็กน้อย
แต่
มีอยู่
ที่ว่ารับ
ว่า
หลานเพิ่นพุ่น
ต่อไปบ่สบายนะ
นี่เด้พุ่นนั่นหลานกำลัง
นี่เด้นี่หลานน้อยๆมา
โอ
กำลัง
ลำกันเนี่ย
้ครับครับ
พร
มีอยู่เนาะ
อยู่
มี
อภัย
โรงเรียนอยู่
แต่ว่าอายุหลายขึ้นก็สิมาหารุ่นต่อขึ้นไป
ลูกหลานลำรอไว้
เออ
อีก
บางทีมันสิมาจนมันจึงมาไว้เขา
แต่ กี้ผมก็บ่เข้าใจแต่ไปเบิ่งในแม่ใหญ่พ่อใหญ่ซื้อว่าเพิ่นนับถือกันจังได
หมู่พ่อใหญ่หมอนี่ก็
เออ
วันนี้มันเกี่ยวกับวิถีชีวิตมันเกี่ยวบ่สบายใจไปหาหมอหม้องใดก็บ่เซา
แม่
เออ
วันนี้ผมไปถ่ายวิดีโอ
อาจารย์บางคนเขาก็บ่เชื่อ
สิ มันแปลกนะทุกคนลงคือกันเบิด
เออ เออ
ไปหลายหม่องอยู่แต่มันก็มันบ่คือกัน
เออเออ
เอ้ยมันคือกันแต่ว่าลงไปแล้วเนี่ยบางเทื่อคนก็เศร้าเนาะ
อืม เออ
แต่ว่าแต่งแล้วมันคือคนบางเทื่อหอบเป็นหอบมันคือจะเศร้าผมว่าบ่ได้ไปหาหมอจังเทื่ออันนี้ก็ประสบการณ์ผมที่เห็นเนาะ
เออ
เขาเอิ้นว่าแบบเฮ็ดต่างกันแต่ว่าวัตถุประสงค์เดียวกัน
อืม
ก็คือ
มัน
อันนี
เป็น้บ้าเป็นหัวหมูนี่เป็น
ค่ายนี่
แล้ว
บ้าเป็น
หัวหน้า
ครับ
หัวไปเฮ็ดไปทำมันก็เศร้าไปเลยท่านได้ล่ะเลย
ค่ายนี่บ่แม่นตั้งไว้ซื่อๆได เขาเบิ่งเวลามีคนเจ็บไข้ได้ป่วยมาเบิ่งในนี้มาซองเบิ่งมาล่ำซองเบิ่งก็ฮู้ว่าเป็นหยังเป็นหยังจังซี่นะ
ครับครับ โอ้ครับครับ
ค่ายล่ำนี่
ครับ
ตั้งไว้
ผมก็เชื่อที่ไอ้บ่น่าเชื่อคือกันงงๆคือกัน
จ้า
งงๆคือกันว่ามันเป็นไปได้จังได
เออนั่นแหละ
ครับ
เอาพออันนั้นมันเขาบอกกับพี่ป่ามันเดียวกันบ่
โลกกับผีฟ้าผีฟ้ากับผีแขนมันก็คือกันของ
คือกัน
นี่กับมัวพวกอยู่ผ้าอยู่แขนอยู่เมืองบนอยู่เมืองสวรรค์ดันผ้ากันลงมา
เพิ่นอยู่ฤาษีฤาษีเดียวกันเนาะฤาษีถ้ำเดียวกันเนาะ
เออมันก็จะไปรูปเดียวไปเดียวกันมันใช่
แต่ว่าเฮ็ดคนละแบบ
ปัญญาใช่หมอลำใช่หยังมันก็จะไปตองเดียวกันนี่แหละมันก็ไปตองเดียวกัน
อืม วัตถุประสงค์เดียวกัน
เออเวทมนต์คนคาถามันก็มีคือกันมันก็มันออกไปตองเดียวกันนี่แหละ
อืม
แต่ว่าเฮ็ดคนละแบบสิมันบอก
เออ
คนละรูปแบบแต่ว่า
เออ
เออ
วัตถุประสงค์คือรักษาอาการป่วยไข้ไม่สบายเหมือนกันนะครับ
เออเออ
คือแบบเดียวกัน
เออ
คือแบบเดียวกัน
เนาะสิ
เออ
แต่ว่าคนละศาสตร์คนละความเชื่อ
อืม
คือกันกับภาษาเอาพอเปรียบเทียบคือภาษากุยภาษาลาว
เออ
แบบสีหน้าแต่ว่าการเล่นก็คือแตกต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าวัตถุประสงค์เดียวกันคือการรักษาความเจ็บไข้ไม่สบาย
ก็บ่ได้ว่าเว้าลบหลู่เนาะบางคนก็เจ็บไข้ได้ป่วยไปนอนโรงพยาบาล
อืม
ก็หมอก็ว่าบ่มีโรคมีเอ็น
ครับ ครับครับ
เออ
ตัวนี้ล่ะ
บัดนี้ก็มาเบิ่งในนี้ก็ว่าพ่อแม่อยากมาอยู่นำ
ครับ
เอออยากถ่ายทอดไปเรื่อยๆจังซี่นะ
ครับผมทายมาเกือบว่าคิดว่าเกือบหลายสิบขนาดเลยจะเป็นคือกันหมด
ก็มารับเอา ก็
เออ
มีแต่ป่วยแล้วบ่
เศร้าไปก็หลาย
หาไปหาหมอเพิ่นว่าได้ให้เอาแต่สวดหน้าบ้านน้องไผ่
เออ เออ
น่ะ
สวดหน้ายังบ่เศร้ามาเอาตัวนี้เพิ่นเศร้าเพิ่นก็ยังว่า
เออ
นั่นแหละนั่น
เพิ่นก็บอกกับผม
เออ
แหละจังซี่
แต่บ่ได้บันทึกไว้วิดีโอไว้อยู่นะ
จังสั้นดี
แต่มันก็แปลกนะครับผมเออก็แปลกเนาะ
อืม
คือศิลปะ
บางที่หลานเลย
เป็นความเชื่อความเชื่อ
ความเชื่อ
มันก็เป็นอีผมก็เข้าใจอยู่คนแต่กี้ บ่ถึงการรักษาบ่มีอนามัยบ่มีหมอ
อืมแม่ บ่มีหมอมีหยังเลยแหละ
บ่มีอสมบ่ว่าจังซี่จ้ะผมเข้าใจไปตรงจุดนี้เลยนะ
อืม มีแต่ยาอยู่ในป่านั่นที่ย่างไป
ครับ
ยาหักไม้
เก็บไปน้ำไปเรื่อยครับผู้
เอามาขด
เออคือว่ากันตามมีตามเกิด
พ่อแม่เพิ่นฮู้ เออ
ครับโอ้ฮู้จักครับเพิ่นเป็นคนแก้วนี่ตัว
ชื่อมาบ้าน บ้านเมืองทอง บ้านน้องเมียอยู่บ้านหนองผา
โอ้ครับ
เพิ่นอยู่บ้านหนองผาเพิ่นบ่ได้เมียอยู่บ้านโพนทอง
ครับ ครับผมแต่ดีอยู่ได้มาเก็บมรดกของโพธิ์ศรีสุวรรณไว้เพราะว่าเป็นเรื่องราวที่ดี
ว่าหัน อยู่ไหนอยู่บ้านผือดอกไปลำไอ้หยังถาดแม่สะอึงบ่เออก็เบิ่งอยู่ติดตามอยู่
ครับครับครับ ครับผมครับผม
อยู่บ้านผือบ้านเดือ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ครับผม ครับผม